สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแล้วนะครับ พอดีนะครับผมไปเห็นชาวเวียดนามโพสต์ในกลุ่ม EV นะครับผมของประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งรูปภาพที่เขาเอามาโพสต์เนี่ยก็เป็นรถยนต์นะครับ VF รุ่น E34 นะครับเป็นรถยนต์สัญชาติเวียดนามนะครับ แต่มาวิ่งบนท้องถนนไทยนะครับ โดยการติดป้ายทะเบียน QC 512 ก็คือเป็นรถทดลองขับก่อนออกจำหน่ายนั่นเองนะครับ ชาวเวียดนามเห็นภาพนี้นะครับ ก็พากันมาโพสต์ในกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม EV ของเวียดนามก็มีชาวเวียดนามเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะครับ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ผมเองก็เคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรถยนต์ VinFast ของเวียดนามนะครับ ที่จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เห็นบอกว่า งานมอเตอร์โชว์นะครับผมวันที่จะจัดขึ้นวันที่ 27 นะครับผมถึง <coughs> วันที่ 12 13 เดือนเมษายนนี้รถยนต์ VinFast เองก็จะเข้ามาอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเปิดให้จำหน่ายอยู่ที่นั่นด้วยหรือเปล่านะครับ ก็รุ่นที่ขับอยู่ในไทยนะครับ ตามที่เห็นอยู่ในรูปเนี่ยเป็นรุ่น VF E34 ใช่รุ่นเดียวกันกับที่ขับแท็กซี่ในลาวหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่รุ่นนี้เหมือนจะเป็นรุ่นใหม่กว่า ก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมในเวียดนามก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีราคาที่ถูกที่สุดในประเทศเวียดนามนะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าตัวเล็กที่สุดนะครับ เท่าที่ผมไปดูนะครับ ราคาขายในเวียดนามเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ 730 ล้านดองนะครับ หรือถ้าคิดเป็นเงินเวียดนามเนี่ยราคาล้านกว่าบาทเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเข้ามาจำหน่ายในไทยเนี่ยถ้าขายราคาล้านเนี่ยนะครับผมจะขายดีหรือเปล่า แต่ผมเอะใจอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ารถยนต์รุ่นนี้เอามาขายในประเทศไทย แล้วขายถูกกว่าไอ้เจ้าของประเทศมันเองเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่ารถยนต์เวียดนามหลายๆรุ่นที่จำหน่ายในต่างประเทศเนี่ยก็มีราคาถูกกว่าในเวียดนามก็ว่าได้ยิ่งตอนที่ไปขายในแคนาดา ขายในอเมริกานะครับผมลดราคานะครับผมรุ่น VF7 นะครับรุ่น Smart รุ่น City อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับชาวต่างชาติก็บอกว่าไม่ตรงปกนะครับ ก็โดนวิจารณ์ไปเยอะนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมหลังจากที่ชาวเวียดนามนะครับผมเห็นคนไทยรู้ว่ารถเวียดนามเนี่ยจะมาจำหน่ายในไทยนะครับแล้วเห็นวิ่งในท้องถนนของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับคนเวียดนามก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราลองไป ฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับผมก็อยากรู้ไหมครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นยังไงนะครับหลังจากที่ VinFast เนี่ยจะเริ่มมาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกนะครับผมชาวเวียดนามมาก็เกทับประเทศไทยเลยนะครับเขาบอกว่ามีเพียงเวียดนามและมาเลเท่านั้นที่มีรถประจำชาติไทยเนี่ยอิสระมากว่า100 ปีนะครับไม่มีประโยชน์นะครับ คอมเมนต์ต่อมาของชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าเหมือนเหยียบจมูกประเทศไทยนะครับฮับของอาเซียนแต่ต้องใช้รถของเวียดนามนะครับ นะคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยวิจารณ์รถเวียดนามเยอะมากหวังว่าพวกเขาจะเปิดใจหลังได้ใช้รถ VinFast นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับของชาวเวียดนามบอกว่าคิดถึงตอนที่ไทยดูถูกรถของเวียดนามตอนนี้ฉันสะใจกับสิ่งนี้นะครับเดี๋ยวสะใจกับอะไรก่อน คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าถนนของประเทศไทยนะก็เหมือนของเวียดนามเลยต่างจังหวัดของไทยแย่กว่าเรามากนะครับ จริงดิ นี่อยู่ประเทศไทยยังไม่เคยบ่นว่าถนนประเทศไทยแย่เลยนะ ยกเว้นทางขึ้นเขาขึ้นดอยแค่นั้นแหละนะครับมีบ้างที่เป็นทางดินนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่า ฉันจะไปเที่ยวประเทศไทยนะครับเพื่อดูรถเวียดนามที่ท้องถนนของประเทศไทยว้าวนี่คุณคิดว่ามันจะเต็มขนาดนั้นเลยเหรอคุณคิดว่าจะขายดีขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าต่อไปนี้คนไทยจะใช้รถเวียดนามตามท้องถนนเหมือนโตโยต้าขนาดนั้นเชียวเหรอ ว้าวนะฮะคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนี่เอาฮาหรือเปล่านะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกคนไทยเนี่ยชอบวิจารณ์รถยนต์ของเราแม้แต่กระทั่งตอนที่ยังไม่ลองขับมันด้วยซ้ำ นะ ก็จริงๆนี่เราก็วิจารณ์ทุกรุ่นนะ เราก็วิจารณ์กันทุกรุ่นนะครับมิตซูนี่ก็โดนเละนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าชีวิตนี้เราจะ วิจารณ์อะไรไม่ได้พูดถึงอะไรไม่ได้นะครับก็แย่เกินไปแล้วไม่ดีก็บอกไม่ดีดีเขาก็ชมนะครับผมดีเขาก็ขายดีเห็นไหมโตโยต้าขายดิบขายดีเขาก็ยังวิจารณ์กันเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า <coughs> อ๋อคนนี้มาตอบกลับที่บอกคนไทยชอบอิจฉาเขาบอกว่าคนไทยนะอิจฉาเวียดนามมากกว่านะครับอิสระ100 ปีไม่สามารถสร้างรถประจำชาติได้นะครับทำได้แค่ประกอบให้คนอื่นนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนไทยวิจารณ์พวกเรายิ่งกว่าอเมริกาด้วยซ้ำนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในสหรัฐอเมริกาแคนาดาแล้วก็คนอินเดียเนี่ยแอฟริกาซื้อรถ VinFast จำนวนมากขอให้ VinFast ประสบความสำเร็จด้วยเถิดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า100 ปีแห่งความสงบสุข โดยไม่พัฒนาประเทศได้อย่างไร จะเทียบกับญี่ปุ่นเมื่อเทียบกับเวียดนามใครจะพูดอะไรก็พูดไปผมจะพยายามต่อไปเย่ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมก็บอกว่ามาตรฐานของคนไทยเนี่ยสูงมากสูงกว่าอเมริกานะครับคงยากสำหรับ VinFast น่าจะประชดนะ คอมเมนต์นี้ก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเขาบอกว่า ทำไมเราต้องเถียงกันนะฮะเพื่ออะไรนะสิ้นเดือนนี้มีงานแสดงรถนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับใครสนใจมาดูรีวิว VinFast ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็จะมีรถเป็นจำนวนมากนะครับ ก็นะมาชมกันได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ต้องไปใส่ใจมากนักนะครับอ่ะก็มีพร้อมแนบโปสเตอร์ของรถยนต์ VinFast ที่จะมาโชว์ที่ กรุงเทพนะครับผมเขาบอกว่าเริ่มโชว์วันที่เท่าไหร่เนี่ย นะฮะงานนะวันที่27มีนาถึง7เมษายนปีนี้นะครับใครอยากไปชมรถยนต์ VinFast นะครับผมตัวเป็นๆนะครับผมสามารถไปชมได้ที่ ที่ไหนเนี่ยเขาบอกว่า Bangkok International Motor Show นะครับไบเทคเปล่า ไม่ได้บอกว่าไบเทคหรือว่าเอา Impact Arena เมืองทอง เมืองทองธานีนะทุกคนนะ เมืองทองธานีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็นั่นแหละครับผมก็มาดูกันนะครับว่า รถยนต์ VinFast นะครับผมจะประสบความสำเร็จกับประเทศไทยของเราหรือเปล่านะครับผมถ้าจะเอามาขายในไทยจริงๆเนี่ย ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่ารถยนต์น้ำมันเองก็ตอนนี้อย่างที่ผมเห็นนะผมสนใจเลยนะทุกคนนะ รถยนต์ อัลมิล่า ลดราคาลงไป 150,000แต่เป็นรถน้ำมันนะแต่มันก็ประหยัดน้ำมันนะครับทุกคนนะคือถูกมากอะรุ่นเกียร์ธรรมดา 300,000 กว่าแล้วก็BYD นะครับ Atto 3นะครับก็ลดราคาลงไปเยอะนะครับถ้าเวียดนามนะฮะรถยนต์ของเวียดนามเนี่ยผมไม่รู้ว่าสมรรถนะหมายถึงว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะ เปรียบเทียบกันถึงระยะกิโลในการวิ่งนะครับผมแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีนะครับผมไม่รู้ว่ารถยนต์ที่เวียดนามเอามาจำหน่ายเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นที่โชว์ใน เอามาวิ่งเนี่ยในไทยเนี่ยรุ่น VFE 34นะครับมันจะวิ่งได้ไกลเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามาวิ่งต่ำกว่า300โลเนี่ยน่าจะขายยากเหมือนกันนะครับแต่ก็ลองดูราคาอีกทีนึงนะครับถ้าราคาไม่เกิน 6-7 แสนนะครับเอางี้ละกันถ้าราคาไม่เกิน 6-7 แสน คนไทยบางคนนะครับหรือว่าคนไทยที่เป็นเชื้อสายเวียดนามพวกเขาอาจจะสนับสนุนรถยนต์ของพวกคุณก็ได้เพราะว่าเวียดนามเองนะครับผมเขาก็มีคนเวียดนามเชื้อสายเวียดนามเองก็อยู่ในหลายๆประเทศนะครับผมในไทยเองก็เยอะนะครับผมเชื่อว่าก็จะมีคน ไทยเชื้อสายเวียดนามนะครับได้รับการสนับสนุนนั่นเองนะครับอ่ะก็รอดูกันต่อไปนะครับว่า VinFast นะครับผมจะประสบความสำเร็จในประเทศไทยหรือไม่แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องผมเองมีแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ